คุณชมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับเป็นแฟนช่องขุมทรัพย์พญานาคตอนนี้มาตามจอมปลวกศิวลึงนะครับจอมปลวกศิวลึงสวยมากนะครับคุณผู้ชมนะครับ จะมีตัวเลขนะครับเห็นลุงเขาเอาตัวเลขแล้วเมื่อเช้านี้นะครับแต่ว่าจะสัมภาษณ์เจ้าของที่ว่าเห็นตอนไหนอะไรยังไงครับเดี๋ยวเราไปถามคุณพี่ สวัสดีครับคุณพี่บุญมีสวัสดีครับผม โอ้ยมาทำอะไรเนาะนี่ดำน้าบ่
ซ่อมข้าว
นะซ่อมข่าว งามบ่
โอ้สวยอยู่
วันนี้ก็อันนี้กระท่อมอะไรเนี่ย
อ๋อของปู่
ตายาย
ตายายโอ้ตายาย
ตา อืม
ผู้มีเซนเห็นว่าจอมปลวกศิวลึงอยู่ที่ไหน
อ๋อนั่นแหละอยู่ที่นานู่นน่ะ
นาห้วยค่ะ
นั่นอยู่หน้าบ่
ครับอยู่นาห้วย
ค่ะ
อยู่หน้าห้วย
อืม
เกิดขึ้นนานหรือยัง
เพิ่งเห็นเมื่อวันก่อนนั่นเอง
เพิ่งเห็นมันก่อน
ครับเพิ่งเห็น
เพิ่งเห็น
ไอตอนไป
ใคร
เอาไปถางหญ้าให้ยูคามันยังไม่เห็นน่ะมันเห็นมานิดเดียว ออกมาประมาณเนี้ย พอไปเห็นวันนั้นขึ้นมาเป็นไอ้นี่เลย มันมีสองอันอันหนึงใหญ่อันหนึงเล็ก
อันหนึงใหญ่อันหนึงเล็ก
ครับ พอดีเอ้าเห็นมันแปลกๆดีก็เลย ถ่าย
มีอยู่สอง
ถ่ายรูป
รูป
ถ่ายรูปมาดู
<laughs> ถ่ายรูป
ส่งไปให้ น้อย
น้อยนางน้อย
ค่ะ
แล้วยังไม่ได้โชว์เพิ่งงวดนี้เพิ่งเห็นงวดนี้ใช่ไหม
ครับเพิ่งเห็นเมื่อ
เพิ่งจะเอา
ได้ประมาณ4 วันนี้เลยแหละ
โอ้แสดงว่าท่านให้โชคมั้งเนี่ยแต่ว่าสวยพี่บอกว่าเหมือนอะไรนะเหมือน ศิวลึงเหมือนไหมเหมือนพระศิวลึงเนาะ
เดี๋ยวดูในนี้ผมถ่ายไว้นี่
ผมดูอยู่เลยครับดูเมื่อกี้นี้เดี๋ยวจะ
อ่า
เห็นอยู่ครับแต่ว่าเหมือนจะพระศิวลึง
อ่า
คุณพี่บุญมีว่าไงครับคุณพี่เป็นคนเอาวันนี้จะไปเอาบ่ครับ
ว่าจะชวนตาไปค่ะ
อ๋อจะทวนตาไปเอา
ก็พอดีวันนี้เป็นวันพระ
ทีแรก ทีแรก
วันพระใหญ่
ใหญ่ด้วยเนาะ
วันนี้
ทีแรกว่าอย่างนี้ทีแรกว่า
อ๋อ
ประมาณวันที่14หรือ15เนี่ย ก็จะให้
นี่ตอนไปถ่ายเห็นไหมตรงนั้นที่บอกว่ามันยังนี่อยู่เห็นไหม
เนี่ย
ขึ้น
พอไปเมื่อวานนะเห็นไหมมันแห้ง
แห้งเลย
โอ้
แห้งเลยจ้ะ
ตอนนั้นมันยังเปียกอยู่
เออ
แห้งเร็วมากเนาะ
ครับ
ครับโอ้สวยจริงๆเนาะนี่สวยเหมือนเห็ดเนาะเหมือนพระศิวลึง
ครับเหมือนเห็ด
แต่ว่าดูแล้วเหมือนพระศิวลึงเนาะ
คนลุกเลยว่ะ
คนลุกเหรอ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
คนลุกเลยว่ะ
อ๋อไป
ตอนนั้นไปไม่เห็นอ่ะมันมีมัน
เล็กนิดเดียว
ใหญ่เกินอ่ะ
ใหญ่ใหญ่เร็วมากบ่
ใหญ่อะ ใหญ่เร็วมากอ่ะ
ใช่ อืม จะประมาณสัก
แล้วเหมือนคนยืนคนหัว
ก้อนหินแค่นี้
เหมือนคนยืน โอ้แต่ก่อนนะ
ครับทีนี้ผมก็เอาหญ้าออกเอาไม้เอาอะไรออกพอไปวันนั้นไม่ไปสองครั้งแล้วแต่ไม่ได้สังเกตดู พอไปวันนั้นไปเห็นอ้าวมันทำไมแปลกๆผมก็เลย
ส่ง
ดึงเอาไม้ออก
ครับ
ทำความสะอาดออกให้หน่อยนึงแล้ว ก็เลยบอกกับทางนี้เขาบอกว่าเออเดี๋ยวออกเวรไปแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูปลวก
คุณพี่วันชัยเห็นว่าแปลกๆนะเป็นคนแรกเนาะคุณพี่วันชัยเป็นคนเห็นเนาะ
ครับผมไปเห็นทีแรกเลย
อ๋อครับเดี๋ยวผมจะไปดูนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผม ทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามา รับชมนะครับผมท่านผู้ชม วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมไป หาตัวเลขนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางครับ หาตัวเลขให้ FC นะครับทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 นะครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวจะไปดูตัวเลขครับ ครับผมท่านผู้ชม ห้วยนะครับผมเนี่ย เป็นทางขึ้นอย่างดีเลยนะครับ ทางขึ้นทางลงครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
เป็นแนวทาง
เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชม ก็ขอให้มีโชคมีลาภทุกคนทุกท่านนะครับผม
เป็นไร ปิดไว้ปิดไว้
สักครู่นะครับ
เป็นไร ไปสิ่งให้มาปรับหน้าเลยนี่ บ่ได้เขาได้น้ำเทื่อนี่
โอ้ยสวยมากเลยครับ ท่านผู้ชม
มันมีน้ำเลยสูบน้ำห้วยขึ้นใส่หน่อย
นะครับ
เพิ่นสิให้น้ำมันเขาอยู่บัดนี้เพิ่นก็สิปิด ให้มันไหลเขาน้อยๆน้อยๆก่อนมันก็
เหมือนเด็กยืนนะครับผม
โล่งมันก็คือเก่าแบบตามมันบ่เสมอ
นั่นดิ มันอยู่ในอันนี้
ท่านดูแล้ว เห็นตัวเลขตัวไหนก็จดไว้นะครับผม ดูที่จอมปลวกนะครับผมท่านผู้ชม เห็นเป็นตัวไหนก็จดไว้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมท่านผู้ชม
เด็กยังเลย
8มาแล้วครับ8น่าจะเป็น7ครับผมท่านผู้ชม
8
เดี๋ยวสักครู่นะครับผม ครับท่านผู้ชมนะครับผม นี่ก็ ออกมา2ตัวแล้วนะครับผม8 7นะครับท่านผู้ชม นี่ก็ รออีกตัวหนึ่งนะครับผมท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มาลงพื้นที่นะครับผม ที่บ้านโคกยางตำบลทับทันอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับผม นี่ครับแปลกแต่จริงนะครับผม เจอจอมปลวกนะครับ ยืนตระหง่านนะครับอยู่ ข้างลำห้วยนะครับผมข้างลำห้วยนะครับผมท่านผู้ชม นี่ครับเป็นเรื่องที่แปลกนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม ยังไงก็ ดูตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมท่านผู้ชม นี่ครับขึ้นสวยงามมากครับเป็นเรื่องแปลกไหมครับผม ถามเจ้าของที่เจ้าของนาก็บอกว่า ขึ้นได้หลายวันแล้วนะครับวันนี้ พี่บุญมีคงสิทธิ์นะครับ ก็ได้พามา จุดธูปเสี่ยงทายนะครับผมท่านผู้ชม ได้872นะครับท่านผู้ชม นี่ก็ฝาก ตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับสาธุสาธุนะครับ ท่านผู้ชมนะครับก็ได้มาถึงแล้วนะครับจอมปลวกครับ ที่ขึ้นโดยธรรมชาตินะครับผมท่านผู้ชม
ขอบคุณ
เดี๋ยวจะมาหาตัวเลขจะมาดูตัวเลขให้ครับ ท่านผู้ชม
โอ้ปูไอ้ปู
นี่ครับ
แม่นๆเด้อปูเอ้ย
นี่ครับผม ก็ใหญ่เท่ากับเด็กเลยนะครับผม
สามตัวเด้อปูเอ้ย
สวยงามมากครับ ขึ้นอยู่ ข้างๆริมห้วยนะครับผมท่านผู้ชม
สามตัวเด้อปูเอ้ยสามตัว
ครับ นี่ครับ
เอาทางไหนเอาทางนั้นเอาทางนี้นะ
อะไรเนาะ
เกิดขึ้นที่
นั่นน่ะ
นานะครับผมท่านผู้ชม
เดี๋ยว
เอาทางไหนเอาทางนั้นบ่
เดี๋ยวก่อนทายก่อน
เอาทางนี้เอาทางนั้นบ่
ตั้ง
เขาเว้ากันเมื่อวานว่าเฮ็ดได้ปากข้ามมาเพิ่นขอเลขเพิ่นมาชี้ เว้าอยู่เมื่อวาน ก็เลยว่า
ถึกแล้วเดี๋ยวค่อยเอามากันเลยจะปากผีปากข้ามเอา
เออ ให้เป็นหนูก่อนเนาะ จ้าอยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ
เอาเก็บดอกไม้มาหน่อย เก็บดอกไม้มาหน่อย
นี่เด้ดอกไม้
บ่อันนี้แม่เก็บไปตอง
ว่าดอกไม้
แจ็คอัน สาม ฮะ ว่างวัน ไปหาอาจารย์ นุชิต โอ้ย มาก็บ่บอกบ่กล่าวเลย วึบข่อยเลย อุ้ย <laughs> พี่วรพันธ์ ตายเสยเลย
เอาจักดอกเก้าดอกบ่
เก้าดอก
นี่
ครับ ตอนนี้ก็ได้จุดธูปเสี่ยงทายแล้วนะครับผม
อ้าวสามตัวเด้อปู่เอ้ยมื้อนี้ลูกหลานมาขอได้มื้อนี้
เดี๋ยวรอ ครู่นะครับเดี๋ยวจะเอาตัวเลขมาฝากนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวขอเลขตายายก่อน
สาธุสาธุเด้อปู่เอ้ยเด้อสามตัวเด้อมึงนี่เด้อ ให้เสียบบ่ได้เสียบบ่นี่บ่นะ
ข้างล่างแล้วแต่ ลองเอากันก็ได้
เสียบทั้งๆเด้อขอโทษขออภัยเด้อ มื้อนี้ปู่เนาะแม่นแม่นบ่ล่ะฮะ แม่นบ่เอามื้อนี้เนาะ
เอาว่าเป็นอย่าง
เอาสาธุสาธุเอออ่ะ
สาธุครับท่านผู้ชมนะครับ
ผีมาให้ได้กันตื่นเลย
นี่ก็แอดก็ได้เดินทางมาขอตัวเลขที่จอมปลวกนะครับ
งามๆเลยแหละ
ที่ขึ้นโดยธรรมชาติครับเหมือนเป็นเด็กยืนนะครับ ผมท่านผู้ชม จะดูดีๆนะครับ ผมท่านผู้ชม นี่ก็จะเอาตัวเลขมาฝาก FC นะครับ ขอให้มีโชคมีลาภ กันทุกคนนะครับ ผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ผมท่านผู้ชม เดี๋ยวแอด ก็คุณตาก็
สาธุสาธุอิติสุกโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปะทวีคงคาภูมิเทวาสมาธิหัง
กำลังทำพิธีนะครับ เพื่อเปิดที่เปิดทาง เพื่อขออนุญาต
สาธุอปภูมิเจ้าที่เจ้าทาง
ขอตัวเลขนะครับผมท่านผู้ชม
ถ้าหากข้าพเจ้าผิดพลาดประการใดนะโมเสผู้พระละหูจงมาพระเจ้าอุอุอมะนะชาลิติสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุนะครับ
ตัวใดตัวใดดีบอกเด้อปูเด้อมานี่ปูเด้อ สังวรังทุมกะเตเทนิจาติเอ
เฮ็ดใบสีให้งามๆเลยแหล้วคันอีหลีคันออกด้อกแม่นๆนี่
ย เด็กมันเหม็นเด้อปัวนี่เด้อเด็กนี่เด้อ จุดธูปเสียงทายเนาะ
จุดธูปเสียงทายครับผม
จุดธูปเสียงทายของปู่ดู
โดยผู้มีเซนส์นะครับ ตาบุญนะครับผมตาบุญ ผู้มีเซนส์ก็ท่านก็ได้รางวัลเรื่อยๆนะครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวติดตามตัวเลขนะครับผม72นะครับท่านผู้ชม ยังไงก็ขอให้ทุกท่าน
เต็มเลยวะ 8.2
มีโชคมีลาภ ในงวดนี้ด้วยเถิดนะครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง
8.2 8.2
ร่ำร่ำรวยๆมีเงินมีทองถูกหวย ทุกงวดทุกงวดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับท่านผู้ชมมีโชคมี
หัวจมปลวกนะครับ
ตาจะบ่ได้เพี้ยน
ลาภกันนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สิบ่ล่าม
ลามบ่ไม่บ่
ท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็ ขึ้นมาแล้วนะครับตัวหนึ่งครับ ขึ้นมาแล้วครับตัวนึงเป็นเลข8นะครับท่านผู้ชม เลข8นะครับ ครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ดูอีก2ตัวนะครับท่านผู้ชม
มึงนะว่าจะอยู่บนไหนมันกู
ครับผมชื่อนางอะไรนะครับผม
บุญมีค่ะ
บุญมีคงสิบนะครับ อยู่บ้านเลขที่อะไรครับผม
57
57หมู่
13
13นะครับท่านผู้ชม
ตำบลทับทันบ่
ครับ พี่ท่านก็พามาดูจอมปลวกที่ ปลายนานะครับซึ่งติดกับห้วยนะครับท่านผู้ชม ห้วยนะครับผมเนี่ย เป็นทางขึ้นอย่างดีเลยนะครับทางขึ้นทางลงครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
เป็นแนวทาง
เพื่อเป็นแนวทางนะครับตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชม ก็ขอให้มีโชคมีลาภทุกคนทุกท่านนะครับผม
เป็นไร ปิดไว้ปิดไว้
ครู่นะครับ
เป็นไร ไปสิ่งให้มาปรับหน้าเลยนี่ บ่ได้เข้าได้น้ำเทือน
โอ้ยสวยมากเลยครับ ท่านผู้ชม
มันมีน้ำไม่สูบน้ำหัวขึ้นไทยหน่อย
นะครับ
เพิ่นสิให้น้ำมันเข้าอยู่บัดนี้เพิ่นก็สิปิด ให้มันไหลเข้าน้อยๆน้อยๆกันมันก็โล่งมันก็คือเก่าแบบตามันเสมอ
เหมือนเด็กยืนนะครับผม
นั่นดิ มันอยู่ในอันนี้
ท่านดูแล้ว เห็นตัวเลขตัวไหนก็จดไว้นะครับผม ดูที่จอมปลวกนะครับผมท่านผู้ชม เห็นเป็นตัวไหนก็จดไว้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมท่านผู้ชม
เด็กยังไง
8มาแล้วครับ8น่าจะเป็น7ครับผมท่านผู้ชม
8
เดี๋ยวสักครู่นะครับผม ครับท่านผู้ชมนะครับผม นี่ก็ ออกมา2ตัวแล้วนะครับผม8 7นะครับท่านผู้ชม นี่ก็ รออีกตัวหนึ่งนะครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวติดตามนะครับ
เดี๋ยวพาไปดูจะพาไป เดี๋ยวหน่อยนึง
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผม อันนี้ก็
872 872
ตัวเลขก็จะออกมาครบแล้วนะครับท่านผู้ชม ครับ จอมปลวกนะครับ
พญาครุฑ
ที่ขึ้นโดยธรรมชาติครับเหมือน เด็กยืนเลยนะครับผมเหมือนเด็กยืนเหมือนกุมารเลยนะครับผมท่านผู้ชม
เลข จอมปลวก
ใส่ไว้
ครับ
จอมปลวก
ครับท่านผู้ชม ครับนี่ตัวเลขที่ได้นะครับผมท่านผู้ชม872นะครับผม
นาป้าน้อย
872นะครับท่านผู้ชม
เขียนให้น้ำตา
872หน่อย
เขียนให้น้ำเด้อเดี๋ยว
872นะครับท่านผู้ชม
มันสิลืม
สวยงามมากเลยครับท่านผู้ชม
ปัญหาสื่อช่วงนี้มันก็ได้อยู่มั้งเนาะ
16 กก16
นะครับ
กค 64
872นะครับท่านผู้ชม
โทรศัพท์ก็บ่ได้เอามานะตาโทรศัพท์ตาทายแน่บัดนี้
ครับ เมื่อวานก็เลขหลักกิโลนะครับ
ใครได้บ่ของแก
ก็ได้
ได้
ครับท่านผู้ชม
แล้วก็ส่งไปให้ข่อยนำ
โอ้โหจะส่งอีก
เออไปเดี๋ยวนี้แหละ
016 หรือ019นะครับ เลขหลักกิโลนะครับ720วันนี้มาตัวเลข
จะเอาให้มันหน่อยส่งให้ก็ได้ด้วยหน่อย
จุดธูป จุดรูปขอตัวเลขนะครับที่จอมปลวกนะครับท่านผู้ชมก็ได้872นะครับท่านผู้ชม
877ให้872หน่อยฮะ
3ตัวตรงๆนะครับ 872นะครับท่านผู้ชม
สอง
872ให้877ก็ได้ด้วยเนาะ
872นะครับท่านผู้ชม ยังไงก็ขอให้ทุกท่าน
เออ เต็มเลยวะ872
มีโชคมีลาภ ในงวดนี้ด้วยเถิดนะครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง
872 872
ร่ำร่ำรวยๆมีเงินมีทองถูกหวย
หัวจอมปลวกนะครับ
ทุกงวดทุกงวดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับท่านผู้ชมมีโชคมีลาภกันนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตาดับคือบ่ดับเทียน คือบ่ล่าม
ลามบ่ใหม่บ่